สวัสดีครับผมหลายๆคนอาจจะเคยจะได้ยินเสียงของพิณอิมโพรไวส์นะฮะไอ้ทองเบสทับถนนนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเล่นจังไดเดี๋ยวมื้อนี้ผมมาสอนท่อนแรกกันก่อนนะครับผมลองฟังเบิ่งซะก่อนครับเดี๋ยวผมดีดให้ฟังแล้วก็สิมาสอนว่ามีหยังแหน่เด้อ อ่า คือท่อนแรกฟังไหมฮะ อืม อ่ะถ้าเป็นพิณสดๆนะครับผม อืม นี่ครับผม วิธีการนะครับผมเขาเอิ้นว่าเพลงนี้มันจะอยู่ในคีย์ของ B minor นะครับผมตั้งสายจั่งซี้เลยนะครับ ตั้งสายเสียงนี้เลยครับผม มาห้องแรกนะครับผมช้าๆนะครับ ลงก่อนลาเลโดลาอ่ะ ท่อนแรก มีซอลลาไปลงไปมีซอลลานะครับเอาไหม ลาเลโด เอาไหมลาเลโด ไปเชื่อมโดยลานะครับผม ลา ลาเลโดโดลา ท่อนสองสิลงมาซ้อนนะครับผม แล้วก็ไป เอาไหม ลาลาซอนลาลาลา ลามีซอนโดเรมีซอนมี โด โดลามีซอน มีซอนลา ฟังไปพร้อมๆกันครับ มาพร้อมกัน นี่แหละครับผมผู้ใดอยากฟังท่อนถัดไปนะครับผมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดแชร์ไปนำเลยครับจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปถัดไปนะครับสำหรับมื้อนี้บอยขอลาพ่อแม่พี่น้องกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากไว้ในเด้อครับผมสวัสดีครับ